เย้ พรุ่งนี้ก็ได้กลับบ้านแล้ว มีวะมีอะไรวะ เสร็จแล้ว นี่เขาไม่เก็บเหรอหรือยังไง น่าจะรอรถอยู่ คนงานเบรกกินข้าว คืนนี้ลง น่าจะลงเยอะอีกคืนนี้ น่าจะลงหลายครับ เหลือจะ ลงมาเบิดเดี๋ยวสองสามบูธนี้ เดี๋ยวกลับเร็วครับมื้ออื่นเช้า ไม่เกินเที่ยงก็ได้กลับคิดว่า เดี๋ยวช่วงพักเบรก กลับพักเบรกมากันแล้วครับเนี่ย จะโล่งเลย เจอกันใหม่ปีหน้า ลงเร็วกว่าดีครับ จะได้โล่งๆ เหลือไม่เยอะแล้ว สบายเลย มึงมาวันสบายนะเนี่ย เมื่อคืนเขาวุ่นกันจิ้มหายเลย
เมื่อวาน เมื่อวานกี่โมงครับพี่
คืนนี้
เที่ยงคืน
ตีตีสามตีสี่อ่ะ เกือบ เกือบสว่างอ่ะ ได้นอนกี่ชั่วโมงเอง เนี่ยลงคืนนี้เขาลงเยอะนะพรุ่งนี้สบายเลยเนี่ย ได้กลับบ้านเร็ว
ก็เหลือถ้าถึงเรา
เออเหลือแต่ทัดโครงสร้างก็เหลือโครงสร้างหมดแล้ว เหลือช้างช้างอัน นิดเดียวเองช้างอันก็กำลังเอาลงอ่ะ ไปครับ แล้วว่าพรุ่งนี้ใหม่ว่าจะเหลือเยอะเหลือน้อย แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวถ่ายบ้างไหมครับ